เจ้าตั้งข้อหา ว่าอ้ายหน้าตาบ้านนอก เฮ็ดอีหยังก็บอกว่าบ่เหมาะสมสักอย่าง take care ก็ว่าวุ่นวาย อยู่ไกลก็ว่าทิ้งขว้าง บ่ถูกใจเจ้าจักอย่างแท้นอ อ้ายบ่เข้าใจ บ่ฮู้เงื่อนไข
ทดสอบปรีครอส
ข้อได้ เปลี่ยนใจ
สี่ทางนะครับ
ของเจ้า
ก็ตัวนี้ยังยังยังไม่ได้ใส่ไฟนะครับ
แต่หัวบ่ฮู้
ยังไม่ลงเครื่องไฟ ก็ทดสอบก่อนนะครับ
เมื่อคราวคบกัน
เอาให้เสียงสมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยใส่ไฟ
จุดเปลี่ยนถ้า
ตัวนี้เป็นปรีครอสสี่ทางนะครับ
ให้เดา เกิดตอนที่เขามาใกล้
อ่า ก็ จะมี pre tone นะครับ
ข้อด
เร่งเสียงรวม master ครับ
ีเขามีมากมาย
ปรับเบสกลางฮอร์นแหลมได้นะครับ
เลยโดนย้า
แล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับก็เป็น
ย
cross นะครับ cross low cross mid
บ่มีมองดี
cross horn cross high นะครับ
เลยติดอาย
ตัวนี้เล่นอิสระนะครับ
มันของ
ปรับ เบสกลางฮอร์นแหลมแยกอิสระครับ ตัวที่สองเป็นตัวปรับความถี่ครับ
ผู้ชายคนนี
เอาเบสนุ่มเบสแข็ง้นะครับ
คนบ่ใช่หายใจยังติด
อ่า เสียงกลางก็ ติดเบสติด อ่า
ชีวิตของอาย
ติดเบสมากติดเบสน้อยนะครับ เป็นเสียงเล็กเสียงอ้วนได้นะครับ เสียงฮอร์นก็เหมือนกัน
อายหูตัวดี
เสียงแหลมก็จะสามารถปรับความถี่นะครับ เอาหยาบเอาละเอียดได้นะครับ ปรับเอาความ
ได้อยู่ข้างเขา
ชอบเรานะครับ
บ่เหงาคืออยู่กับอาย
เดี๋ยวฟังเสียงเต็มๆนะครับ
เจอชีวิตใหม่ๆบ่เซ็งคือตอนเป็นเรา คนใหม่มาใกล้ทุกวัน ก็ยิ่งรำคาญคนเก่า
ไฟยังไม่มีนะครับ
แค่ลมหายใจ
ไฟยังไม่ขึ้นนะฮะ ยังไม่ได้ใส่ไฟ
เบาๆยังบอกรบกวนเหลือที่
<laughs> นะครับเบส อันนี้เป็นเบสนุ่มนะครับ ถ้าเบสแข็งก็หมุนมาอย่างนี้นะครับ หมุนไปทางขวา
ได้อยู่ข้างเข บ่เหงาคืออยู่กับอ้าย เจอชีวิตใหม่ๆบ่เซ็งคือตอนเป็นเรา คนใหม่มาใกล้ทุกวัน ก็ยิ่งรำคาญคนเก่า อ้ายยืนหายใจเบาๆยังบอกรบกวนเหลือที่ บอกกันดีๆ ก็ได้ ถ้าเจ้า หมดทาง
ครับตัวนี้เป็นนะครับก็ต่อแต่ผมไม่ได้เปิดฮอนนะ เพราะว่าทดสอบแค่ เบสนะครับ ต่อเบสกลางนะครับ แล้วก็แหลมนะครับ ถ้าใช้ฮอนก็เสียบช่องนี้ เผอิญไม่ได้ต่อสายฮอนไว้นะครับ power ตัวล่าง ห้าพัน นะครับ ใช้ขับเบส
ได้อยู่ข้างเขา
สิบแปดนิ้วข้างละสี่นะครับ
บ่เหงาคืออยู่กับอ้าย
ส่วน สี่ channel ตัวนี้ ห้าร้อย วัตต์คูณสี่นะครับ
เจอชีวิตใหม่
ก็ขับกลางสอง channel แล้วก็แหลมสอง channel ครับ
บ่เซ็งคือตอนเป็นเรา
โอเคครับ
คนใหม่
สนใจสอบถามได้นะครับ
มาใกล้ ทุกวัน
จากทีมงาน Jatupol Sound นะครับ
ก็ยิ่งรำคาญคนเก่า แค่ลมหายใจ
ลืมบอกราคาราคา
เบาๆยังบอกรบกวนเหลื
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับปรีคอสี่ทางตัวนี้นะครับ โอเคครับ
อ
ขอบคุณครับ